คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน บอกเลยว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ควรจะมาก่อนตุย แม่ฮ่องสอนจัดว่าเป็นจังหวัดที่ทรหดและต้องใช้ความอดทนในการเดินทางมาก แต่เราก็ยังมีลูกอ่อนวัย 3 เดือนเดินทางมาด้วยนะ ก็ยังสามารถเที่ยวได้แบบสบายใจหายห่วง เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็คุ้มค่าแค่ไหนกับการเที่ยวทริปนี้ของเรา ทริปนี้ของเราจะใช้เวลาทั้งหมด 4 วัน 3 คืน โดยเรานะจะเอารถมาจอดไว้ที่ออฟฟิศของ Ulic Travel นะคะ เป็นบริษัททัวร์ที่เราซื้อแพ็กเกจเที่ยวแม่ฮ่องสอนมานั่นเอง
3 ชั่วโมงกว่า ถึงแม่ฮ่องสอนก็6 ชั่วโมง
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม 5 ชั่วโมง ขับไม่ไหวแล้วค่ะ ไหนจะมีลูกอ่อนอีกบงตายเลยค่ะ ตลอดทริปนี้
นี่เป็นไงบ้างลูกสาว
นอนกินนมสบายจุย กินนมแบบสบายใจค่ะ กินนมแบบคนคูล
ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงในที่สุดก็ถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ขนาดนั่งรถไปแม่ก็ปั๊มนมไปด้วยนะคะ ส่วนลูกสาวก็หลับแบบสบายใจไปค่ะ แม่ก็ปั๊มให้กินสดนั่นแหละค่ะ ไม่ได้เก็บแช่ฟรีซอะไรทั้งนั้น การเที่ยวในแม่ฮ่องสอนคือต้องใช้ความอดทนอย่างมากค่ะ นี่แหละค่ะคือสภาพของการอดทนนะคะเนี่ยโค้งเห็นไหมคะโค้งไม่ใช่แค่ 1,800 กว่าโค้งนะคะ จริงๆแล้ว 4 วัน 3 คืนนั้นรวมกันเป็น 5,000 โค้งได้ค่ะ นี่ก็ความชิวๆของคนพื้นที่นะคะ เห็นโค้งมาทุกคนเนี่ยเป็นโค้งหักศอกโค้งทีบางทีก็โค้งไปครึ่งภูเขาได้ และในที่สุดแล้วก็ถึงจุดแวะเที่ยวจุดแรกนะคะ นั่นก็คือกาแฟบ้านแม่มดนั่นเอง เป็นร้านกาแฟเจ้าดังใน TikTok ที่คนชอบมาเที่ยวถ่ายรูปกัน จุดแรกนะคะ ลูกสาวหลับค่ะ คนที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะ 80%ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ บอกเลยว่าที่พักเราคืนนี้นะคะ เป็นดงต่างชาติล้วนๆเลยค่ะ
วันนี้หนูครบ3 เดือนแล้วค่ะ
สาเหตุที่ต้องเป็นแม่มดนะคะ เพราะว่าเป็นของสะสมมาจากบรรพบุรุษนั่นเองค่ะ ทางเจ้าของร้านก็เลยเอามาต่อยอด คือเจ้าของร้านน่าจะเป็นดองหรือเป็นลูกครึ่งของต่างชาตินั่นแหละถึงได้มีของสะสมแบบนี้ ทั้งอาหารและกาแฟอร่อยมาก เอาไปเลย 10 เต็ม 10 พ่อสาย support พร้อมดูแลลูกน้อยวัย 3 เดือนอย่างเต็มที่มาก กลางร้านไปเลยสิคะเนี่ย
สุดยอด
หลบไปสิตัวเขาจะดูคนข้างหลังตัว
โอ้โหมาถ่ายเขา
เห็นโค้งก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆเนี่ย ที่ต่อไปนี่คือจุดชมวิวห้วยน้ำดังนั่นเองค่ะทุกคน อากาศเย็นสบายน่ากางเต็นท์มาก เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ยจะมีทะเลหมอกด้วยนะทุกคนที่เนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวห้วยน้ำดังค่ะเดี๋ยวดูนะคะทุกคนวิวสวยมากๆ
ชมวิว
1 2 3
ไปกันเลย หนูพร้อมแล้วค่ะ ขอแค่มีนม
ไปกันต่อเลยค่ะ จุดนี้เรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนปายนั่นเอง ลูกก็หิวได้ตลอดเวลาแถมหลับมาตลอดทางด้วยคิดถูกแล้วนะเนี่ยที่มากับทัวร์เนี่ยพี่โจบอกว่าน้ำอุ่นกำลังสบายอะไหนลองดูซิน้ำอุ่นกำลังสบายโอ้โหทุกคนร้อนนะสำหรับเรามันร้อนนะ แต่เขาอะเป็นคนพื้นที่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันสบายสบาย
ตัวขึ้นไปกับลูกก็ได้เขาขึ้นไปไม่ไหวแล้วเขาเหนื่อย
ใช่เปล่าจุดประสงค์คืออะไร ไม่ไหวหรืออะไรกันแน่
ไม่ไหว
ตอนนี้36 องศา
ร้อนอยู่
36ก็ร้อนนะ
เนี่ยทุกคนเป็นบ่อน้ำผุดธรรมชาติเลยที่ไม่มีเครื่องสูบน้ำดึงน้ำพุร้อนขึ้นมานะแล้วควันที่เห็นคือไอความร้อนนะจุดเนี้ยความร้อนถึง 80 องศาเลยทุกคนคือสามารถต้มไข่ได้อะร้อนจริงๆแต่มันสวยมากนะธรรมชาติเนี่ย
น้ำพุร้อนนี้เขาบอกว่าให้เอาไข่ลงไปต้มแล้วไข่จะสุก
ไข่คนหรือไข่ไก่
ตัวลองลงไปดูกันว่าไข่จะสุกจริงไหม
ไม่ได้เอาไข่ไก่มาไม่ใช่ไข่เอิร์ธนี่แหละ
ก็ลองดู
ที่นี่ก็สามารถลงแช่น้ำได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนลูกสาวเราก็ดูตื่นเต้นมากเลยทุกคนดูสิ ต่อไปก็เป็นสะพานประวัติศาสตร์นะคะ สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็คือสะพานนี้นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยใช้เพื่อในการขนเสบียงนะคะ เพื่อไปรบกับพม่านั่นเองค่ะแหมพี่ไทยเราก็ใจดีนะเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เขาด้วย และจุดสุดท้ายก่อนเข้าที่พักนะคะ คือ Coffee in Love นั่นเองค่ะ เป็นร้านกาแฟที่วิวสวยมากๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างนะคะ แล้วก็เป็นภูเขาอยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราไม่ทันได้เข้าร้านกาแฟนะคะ เพราะอิ่มกาแฟมาแล้วก่อนหน้านี้ก็เลยจะเดินชมบ้านหลังนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ดันไม่ให้เข้าไปข้างในอีกนะคะ เพราะพี่ไกด์บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเข้าไปได้อะโอเค ก็ไม่เป็นไรงั้นก็เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะ
บีเห็นภูเขาไหมคะ
สำหรับคืนแรกเราพักที่อ้ายปายโฮเทลนะคะ ติดกับถนนคนเดินปายเลยค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็จบทริปนอกสถานที่เรียบร้อยแล้วพี่โจก็มาส่งเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเดินถนนคนเดินกันต่อ แต่ว่าตอนนี้ให้เบบี้เนี่ยไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าน้องน่าจะงอมง่วงเต็มทนแล้วค่ะตอนนี้ และนี่คือห้องเรานะคะ ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศดีห้องสวยไม่ไหวคือประทับใจมากเลยค่ะสำหรับที่พักที่แรกคืนนี้นะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสอีกคือบอกเลยว่าจะกลับมาที่นี่แล้วก็อยากจะบอกต่อเลยค่ะว่าที่นี่คือดีงานดีมากอุ๊ยอ้าวเด็กคนนี้ไอเราก็คิดว่าง่วงที่ไหนได้เนี่ยดูนอนยกแข้งยกขาสบายใจเชียวนะ สงสัยจะเย็นทีท่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่พักเราอยู่ใกล้จริงๆ แค่ออกจากที่พักมาปุ๊บถึงไฟแดงเลี้ยวซ้ายก็ถึงถนนคนเดินเลยจ้า คือมันใกล้เกิน แต่จะบอกว่าที่เนี่ยมีแต่ฝรั่งแล้วก็ฝรั่งฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อาหารที่นี่อ่ะขอดูเอาละกันนะว่ามีอะไรบ้าง ช่วงต้นๆซอยก็จะเป็นของกินทั่วไปนะคะ คุณพ่อเราก็จะเป็นตัวแบกทั้งเรื่องเลยนะคะ ส่วนแม่ก็จะเป็นคนเข็นนะคะ support อยู่ข้างหลัง
ฝรั่งเยอะมาก บอกเลยว่าเป็นดงฝรั่งชัดๆเลยค่ะจุดนี้
เขาก็ถ่ายกันอยู่2คนอะเนาะส่วนแม่ก็คือจ่ายตังค์ซื้อของให้เขา
หลับยัง
ไม่หลับ
อ้าวเหรอ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงทุ่มหนึ่งนะคะ ยังไม่ถึงเวลานอนของน้องค่ะ ก็ยังมีเวลาได้เดินเล่นได้ดูอะไรต่ออะไรกันไปก่อนนะคะ
หลับไปแล้ว
เถอ
ป้าจะไปไหนก็ได้ลูกหลับแล้ว
ของกินสตรีทฟู้ดที่นี่นะคือร้านไหนที่ฝรั่งรุมเยอะแสดงว่าร้านนั้นอร่อยบอกต่อ แล้วก็อีกอย่างนะราคาที่นี่ไม่แรงด้วยนะ ไม่ฉวยโอกาสอะทุกคนแต่ละอย่างก็คืออย่างอันเนี้ยปอเปี๊ยะ3ชิ้น 20 บาทคือโอเคนะข้าวเหนียวมะม่วงก็แค่ 40 บาทเอง
ในที่สุดเราก็ได้ร้านข้าวสักที
ทำไมข้าวมันไก่มัน แปลกๆอ่ะ
เอาไก่มีความรักไง
ทำไมเป็นสีชมพู
น้ำจิ้มให้มาแบบเนี้ยเขาห้ามใช้ช้อนตัก
เทเลยเหรอ
สด
ไป เกินไปเดี๋ยวลองชิมก่อน ชิมซุปก่อน
โอ้ย
ข้าวมันไก่จะเป็นยังไง
ถ้าเราเป็นข้าวมัน
เฮ้ยหอม
หอม อร่อยกว่าเขาทำไหม
อร่อย อร่อยกว่า เราจะลอง
อ่ะข้าวมัน อืม
หอมเนาะ
โอเค ยอมอร่อยกว่าแพลวก็ได้ อร่อยกว่าเถอะเขาทำมากี่ปีแพลวเพิ่งทำครั้งแรกนอนกินนมแบบเรียบร้อยมากค่ะลูกเนี่ยทำมือ เขาทำมือ
และสำหรับในคืนแรกฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ลูกสาวหลับปุ๋ยเลยไปเดินเที่ยวมาคงเหนื่อยมากเลยท่า เช้าวันที่2แล้วค่ะ วันนี้เราขึ้นไปที่สูงหน่อยนะคะ ก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าน้องให้หนาๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นหวัดเซลฟี่กับแม่หน่อย ส่วนใหญ่พ่อจะอุ้มพ่อจะได้รูปมากกว่าแม่ไม่ค่อยมีรูปด้วยเลย ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรูปลูกเยอะไปหน่อยพอดีว่าเห่อลูกมากค่ะบ้านนี้บอกเลย ก่อนจะไปกันต่อก็ขอเติมพลังซะหน่อยก่อนออกจากที่พักนะคะ อาหารที่นี่ก็ค่อนข้างน่ากินนะคะ แล้วก็น่าจะถูกปากชาวต่างชาติหลายๆ คนอยู่แล้วก็ของกินหลากหลายใช้ได้เลยนะ ที่พักดีดูแลดีเอาไปเลยค่ะ10เต็ม10บรรยากาศดีมากบอกเลยแถมฝรั่งที่นี่นะทุกคนงานดีสุดๆอ้าวคุณพ่อเอานมมาเสิร์ฟให้ขอบคุณค่ะ ลูกสาวก็นอนดูดจุกหลอกชิวๆไปนะคะ
กราบเลยครับขอบคุณมากที่ลูกที่ไม่ร้อง
จุดนี้เรียกว่าจุดชมวิวกิ่วลมนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีอีกแล้ว เป็นจุดชมวิวกว้างแล้วก็เป็นช่องลมนั่นเองนะคะเลยเรียกว่ากิ่วลมต้องขอบคุณลูกสาวจริงๆค่ะไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวหรือว่าจะยังไงนะลูกสาวไม่มีงอแงสักแอะเลยค่ะทริปหน้าพ่อกับแม่ก็ค่อยวางใจหน่อยว่าไปเที่ยวด้วยกันได้แน่นอนไม่งอแงแบบนี้ สงสัยต้องมีลูกอีกคนนึงแล้วมั้งจะได้ไม่ต้องแย่งกันกอดแย่งกันหอมแบบนี้
มีแมวเป็ดหรือยังจ๊ะ มีแมวเป็ดหรือยังเอ่ย มีแมวเป็ดหรือยังนะ
ไปกันต่อที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ้นั่นเองจะบอกว่าที่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามละ 50 บาท แต่ได้ดูวิวหลักล้านคิดดูละกันคือแบบสวยมากอีกแล้ว คือมองไปก็เห็นภูเขาเห็นอะไรเขียวๆเงี้ยมันสบายตาท้องฟ้าก้อนเมฆทุกอย่างมันเข้ากันดีมากเลยนะลูกเราก็ได้นอนชมวิวไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าพี่โจเป็นไกด์นำเที่ยวนะ แต่ว่าเขาดูแลเราดีทุกอย่างเลยดูแลทุกระดับประทับใจเอาจริงๆพี่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครแต่ว่าเขาก็ดูแลเราแบบว่าไม่เลือก
ดูสิ รสชาติจะเป็นยังไงโอ้โหน่ากินมากอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แห้งต้มยำ
อร่อยนะครับเพราะลองชิมพ่อดิน้ำอร่อยมาก
ใครที่สงสัยว่าแพรกินชากาแฟแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกเลยค่ะว่าลูกหลับสนิททุกคืนค่ะไม่ต้องห่วงขึ้นรถปุ๊บก็ปั๊มปั๊บเลยนะคะ ลูกตื่นมาจะได้กินนมสดๆจากอกแม่
ตัวนี้ก็คืออาหารปลา ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะชิมว่างั้นมาที่มา
อะไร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 
โอ้โหจะได้กินให้ได้
อยากไปกินก็ไปกินทั้งคนเขาอยากเดินข้างล่างก็เดินข้างล่าง เอ้ยคุณแม่อย่างสวย
ขอบคุณค่ะ
3 เดือนครับ
โอ้ยลูกเอ้ย
ใครเห็นก็อุทานออกมาไม่รู้ว่าลูกเราน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน จุดนี้เรียกว่าถ้ำปลานะคะ ปลานี้มีชื่อว่าปลาพลวงนะคะ ตัวใหญ่เกล็ดหนามาก แล้วก็เขาบอกว่าปลานี้ก็ไม่สามารถกินได้ด้วยนะ เพราะว่าเนื้อมันมีพิษ เพราะว่าในจุดที่เขาอยู่นะคะ มีผลไม้มีพิษค่ะหล่นลงไปในน้ำทำให้ปลาพวกนี้ได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนที่ตั้งชื่อว่าถ้ำปลานะคะ นั่นแหละค่ะ คือคนที่มาเจอถ้ำนี้เจอว่ามีปลาอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งมีปลาอยู่เยอะมากเป็นพันๆตัวเลยก็ว่าถึงแล้วค่ะหมู่บ้านรักไทยไฮไลท์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะ แล้วก็มาที่นี่เนี่ยจะต้องนั่งเรือพายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือพายชมบรรยากาศตอนเย็นกันดูนะคะ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเราต้องขอเข้าที่พักก่อน ซึ่งคืนนี้เราก็พักกันที่ไร่ชาเฉินฟงนั่นเองค่ะ ห้องสวยมีความคุมโทนเป็นชาวจีนมาก เนื่องจากเป็นการซื้อทัวร์ครั้งแรกนะคะแพลไม่รู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนห้องหรือขอเพิ่มห้องได้เดี๋ยวรอบหน้าแพลจะต้องมาซ้ำอีกแน่นอนค่ะที่นี่ ไปขึ้นเรือกันรอบขึ้นเรือของเรานะคะ เป็นตอน5 โมงตรงค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่ามันจะยิ่งเย็นกว่านี้มันก็ได้แต่แพลก็กลัวว่าถ้ามันหลังจากนี้แสงมันจะหมดหรือเปล่า แต่ว่ายิ่งเย็นก็จะยิ่งสวยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะเปิดโคมไฟนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นไฟสีแดงๆนะคะ แล้วก็ช่วงแสงเย็นๆแบบสลัวๆคือมันก็สวยไปอีกแบบเหมือนกันนะ ชุดเราก็มาหาเช่าเอาที่นี่นะคะ มีราคาตั้งแต่ 100ถึง300 บาท ค่าขึ้นเรือ 2 คน 430 บาท นั่งได้ 40 นาที นั่งได้มากสุดไม่เกิน 5 คนราคาอยู่ที่ 700 บาท
รวมๆแล้วตั้งแต่มาถึงที่นี่นะ ราคาทุกอย่างไม่ได้แรงเลยนะทุกคนคือชอบมากเลยคือเขาไม่ฉวยโอกาสกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ราคาทุกอย่างก็คือสมเหตุสมผลดีมากเลย
มากัน 2 คนก็จะผลัดกันถ่ายแบบนี้แหละทุกคนดูน่าสงสารจังเลยเนาะเราทุลักทุเลมาก
มีคนคอมเมนต์ว่าหอมลูกเนี่ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าชีวิตจริงหอมแบบนี้ไหมคืออยากจะบอกว่าบางทีเราก็หอมลูกกันจนติดเป็นนิสัยแล้วบางทีก็ลืมตัวด้วยซ้ำว่าหอมเขาอีกแล้วเดี๋ยวก็หอมเขาอีกแล้วอยู่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าคนมีลูกก็น่าจะเข้าใจเนาะว่ากลิ่นลูกมันหอมขนาดไหน
ตอนนี้น้องสแนเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ พ่อกับแม่จะเข็นไปไหนก็ไป ก็นอนหลับบ้างตาแป้วบ้างก็คือจะบอกว่าคนที่มาแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะซื้อแพ็กเกจทัวร์กัน โดยคุณยายแก๊งนี้นะคะ เราก็เจอที่ถ้ำลอดนะคะ แล้วนี่เราก็มาเจอกันที่หมู่บ้านรักไทยอีกนะคะ หาข้าวกินกันดีกว่า เราก็ถามจากที่พักนะคะ ว่าร้านอาหารไหนอร่อยบ้างในที่นี้เขาก็แนะนำอันนี้ชื่อร้านชาสานะคะ ก็สรุปเอ้ามันเป็นภัตตาคารจีนที่ใหญ่สุดในละแวกนี้ก็ว่าได้
นี่หมูน้ำค้าง แต่อันเนี้ยหมูเปรี้ยว ใช่ไหมคะหมูเปรี้ยว
อาหารที่ขึ้นชื่อของคนจีนแถบนี้ก็จะเป็นขาหมูหมั่นโถกับหมูน้ำค้างนั่นเองนะคะ ขึ้นชื่อเพราะว่า 1 ปีจะทำได้ครั้งเดียวแล้วก็จะทำได้เฉพาะฤดูหนาวเท่านั้นค่ะ
ไง
มันมีกลิ่นรสชาติของเครื่องเทศ เหมือนหมูแดงอบแห้ง ไม่ใช่ เหมือนหมู
ก็หมูมันเป็นหมูไงครับที่รัก
เอาตัวมาลองกิน
มีรสชาติแปลกๆหอม
มีกลิ่นปืนไหม
เหมือนจะแบบแห้งๆข้างใน
เราเคยไปกินอาหารจีนยูนนานที่เชียงรายครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าแม่ฮ่องสอนกับเชียงรายเนี่ยเขาจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนจ๋านะ ก็ที่เชียงรายอะกินยากหน่อยเพราะว่าคนจะเข้มข้นมากเรื่องเครื่องเทศรสชาติแล้วก็มันมากแต่ว่าที่เนี่ยโอเคเลยรสชาติกลางๆ
นี่ใช่ไหมน้ำจิ้มขาหมู
คือดีบอกเลย
น้ำจิ้มอร่อยว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมันมีกลิ่นเครื่องเทศแปลกๆมันไม่เหมือนกับขาหมูที่เราเคยกินหน้าเซเว่นอะไรเงี้ย
ไม่แรงมาก
มันเป็นขาหมูที่ ไม่ใช่ที่เรากินกันทุกวันนี้ทุกคน โอ้ยเหมือนกอดอกหนาวเลยลูก กอดอกหนาวเหรอคะโอ้ตายแล้วเอ็นดู
ไปค่ะเตรียมตัวเข้านอนพรุ่งนี้ลุยกันต่อคุณพ่อก็เตรียมที่นอนให้ลูกสาวนะคะ บอกเลยว่าคืนนี้อากาศเนี่ย17 องศาค่ะแม่เจ้าหนาวมาก เช้าแล้วค่ะ ก็เช่ารถไฟฟ้าของที่พักนะคะ ขับรถเล่นรอบหมู่บ้านซะหน่อยดีกว่าอากาศมันดีมากขนาดลูกสาวยังหลับได้นะก็ให้การนอนเป็นเรื่องของเด็กเลยละกันนี่คืออาหารเช้าจากที่พักของเรานะคะ ทุกคนอาหารจีนล้วนๆเลยจ้านี่มันโถทอดลูกสาวตื่นแล้วขับรถชมรอบหมู่บ้านกันดีกว่า จริงๆรอบเช้าก็มีเรือให้นั่งแต่ว่าเราตื่นไม่ไหวค่ะขอบายเป็นช่วงเย็นแทนละกัน จะไม่ให้ลูกมีรูปคู่กับพ่อได้ยังไงก็ดูพ่อสิชอบเอาลูกไปอุ้มอย่างเดียวส่วนแม่ก็เป็นอีแจ๋วคอยถือของคอยตามเก็บของให้อยู่ตลอดเนี่ยยังไม่อยากกลับเลย แต่ว่าเราต้องเดินทางกันต่อนะคะ บอกเลยว่าที่นี่แพรจะต้องมาซ้ำอีกให้ได้คอยดู อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งที่นี่เรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยจะมีไอหมอกลอยอยู่บนผิวน้ำนั่นเอง แล้วคนส่วนใหญ่ก็นิยมชอบมากางเต็นท์กันที่นี่มาก อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือหงส์นั่นเองนะคะ หงส์ที่เนี่ยมีความหมายก็คือเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กันตลอดไปนั่นเองนะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราเห็นแค่ตัวเดียว อีกตัวหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ สงสัยว่าเขาจะงอนกันหรือเปล่า มาทำสปากันที่ภูโคลนกันดีกว่า ต้องบอกว่าที่นี่นะมีทั้งน้ำพุร้อนแล้วก็ยังเป็นโคลนที่มีแร่ธาตุติดอันดับ1ใน 3 ของโลกเลยนะทุกคน เทียบเท่ากับทะเลเดดซีได้เพียงแค่ว่าโคลนที่นี่ไม่ได้มีความเค็มจากน้ำทะเล ในจุดนี้เราแยกออกมาเป็นโซนส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโซนรวมเนี่ยมันจะ outdoor เกินไปค่ะเดี๋ยวลูกสาวจะอยู่ไม่ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งไม่มีความจำเป็นค่ะ ก็เพราะว่าเนี่ยคุณพ่อบ้านดูนะแพรว่านั่นแหละตามที่เห็นค่ะ แยกเถอะอย่าไปรวมกับเขาเลยสภาพเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าแล้วนะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทำสปาเป็นเพื่อนลูกค้าอีกด้วยนะคะ เนี่ยสภาพถ้าลูกมองเห็นลูกคงกลัวดูดิดูเขาเล่นทำตัวเนาะลูกเพิ่งแค่ 3 เดือนก็มีแค่กินนอนถ่ายเท่านั้นแหละค่ะ ยังไม่มีวิ่งเดินเล่นอะไรมาก
อิ่มแล้ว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  เนาะ
ก็คือโอ้ยหลับยาวเลยเพิ่งจะตื่น
เกรงใจพี่โจมากคือพี่เขาแบบว่าทำเกินหน้าที่มากไหนจะถ่ายคลิปให้พวกเราแล้วไหนจะช่วยดูน้องให้อีกคือแบบโอ้พี่เขาน่ารักมากค่ะทุกคน น้ำตรงจุดนี้ที่เราแช่ก็คือน้ำแร่จากธรรมชาติใต้ดินตรงนี้เลยเหมือนกันนะคะ ต่อไปสะพานซูตองเป้เป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ ที่เกิดจากพระภิกษุสามเณรแล้วก็ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อให้พระภิกษุและชาวบ้านนะคะ ใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมา ยังไม่จบทริปนะทุกคนบอกเลย4 วัน 3 คืนนี้เที่ยวจนเหนื่อยตอนนี้อยากกลับบ้านแล้ว แต่ว่ายังเหลือเวลาอีก1คืนที่เราจะต้องเที่ยวกันต่อนะคะ ไปให้สุดค่ะ ที่นี่คือวัดพระธาตุดอยกองมูที่นี่นะทุกคนมีวิหารหลวงพ่อทันใจด้วยคือใครมาขออะไรก็ได้สาธุกลับไปรอบนี้ขอให้มีงานปังๆรีวิวปังๆด้วยเธอหนูจะได้กลับมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนใหม่ค่ะแถมด้านบนของวัดนะก็มีจุดชมวิวแม่ฮ่องสอนด้วยนี่แหละค่ะแม่ฮ่องสอนมีแค่กระจุ่มนี้แหละค่ะแม่ฮ่องสอนเนี่ยไม่ใช่จังหวัดใหญ่นะคะเป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งนะคะที่อยู่กันแบบเงียบสงบตอนนี้นะคะลูกสาวเริ่มโยเยง่วงนอนแล้วนะคะพ่อกับแม่ก็พยายาม entertain สุดๆแล้วนะคะสุดๆแล้วอดทนอีกนิดนะลูกใกล้เข้าที่พักแล้วค่ะและในส่วนของคืนนี้นะคะ เรานอนกันที่โรงแรม B2 แม่ฮ่องสอนค่ะห้องนี้เป็นห้องสวีทนั่นเองนะคะลูกสาวยกแข้งยกขาอีกแล้วดูท่าจะไม่นอนแล้วทำท่าเหมือนจะง่วงนะตอนแรกมีอ่างอาบน้ำด้วยเราจะได้อาบน้ำกัน3คนพ่อแม่ลูกแล้วเปลี่ยน feel แล้วนะทีเนี้ยไม่ใช่อาบน้ำกัน2คนแล้วนะทีเนี้ยได้อาบน้ำกัน3คนแล้วหิวแล้วไปหาอะไรกินที่ถนนคนเดินหนองจองคำดีกว่าทั้งหมดทั้งทริปมานี้นะคะคือทางทัวร์เป็นคนจัดการให้เรามีหน้าที่แค่เที่ยวอย่างเดียวให้สบายใจแล้วก็ใช้เงินให้หมดตูดนั่นเองค่ะ
คือไหม
หลับแล้ว
หลับไปแล้ว
หลับแล้ว ลืมตาแล้วเหมือนแบบว่า
เออ ฮะ
เบื่อแล้วอะอยากกลับห้องนอนอะ พ่อกับแม่ไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นเวลาพักผ่อนของหนูแล้วอะ
คือเขาถ้าเกิดเป็นไปได้เขาอยากกลับบ้านเลยแหละแต่เขาไม่อยากกลับแค่ห้องหรอก
<laughs> ใจซามยามดึกอีกแล้วใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วตอนกลางคืนนี้ยังไม่ได้นอนนะคะบอกเลยว่ามีหิวแน่ๆอันนี้คือพิซซ่าเวียดนามหลายๆคนคงรู้จักแต่แพรว่าเพิ่งจะเคยได้กินครั้งแรกแต่ว่าซื้อกลับไปกินห้องสุดท้ายก็ไม่ได้กินค่ะเพราะว่ามันเละหมดค่ะทุกคนเนี่ยก็ทุกอย่างก็รวมกันไปหมดหกหมดค่ะไม่ได้กินเลยงานนี้ได้เวลาส่งเบบี้เข้านอนแล้วค่ะ ขนกับข้าวกลับมากินกันที่ห้องนะคะอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นห้องแท้ๆเลยจ้านี่นะคะพิซซ่าเวียดนามไม่รู้จะกินยังไงค่ะคือมันแบบเละอะค่ะทุกคน ไปดูทุ่งดอกบัวตองกันดีกว่าจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนไปก็ใช้เวลา2ชั่วโมงนะคะ
เอ๊ะทำอะไรอ่ะทำอะไรป่าข้าวโพดเขาเลยเหรอวะ
2 ชั่วโมงหรือว่า ขออนุญาตแวะข้างทางสักครู่นะคะโค้งก็เยอะค่ะห้องน้ำก็ปวดหาบ้านคนเข้าก็ไม่ได้เลยค่ะต้องข้างทางอะไรทุ่งดอกบัวตองเขาว่ากันว่าเป็น alien species ทุกคนคือไปขึ้นตรงไหนก็จะคือจะลามไปหมดอะทำลายเลือกสวนไร่นาชาวบ้านเขาหมดแล้วที่ขึ้นเป็นทุ่งขนาดนี้ไม่ได้เกิดจากการปลูกของมนุษย์นะคะคือมันขึ้นแล้วมันก็ลามของมันเป็นเองนะคะจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของแม่ฮ่องสอนทางผ่านก่อนกลับเข้าเชียงใหม่พี่โจก็พามาแวะดูดอยอินทนนท์โชคดีมากที่วันนี้เรามาแล้วมีหมอกลงมาพอดีเลยอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะรู้คือที่นี่เขาตากผ้ากันยังไงคะผ้าแห้งไหมใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ เป็นการเที่ยวที่คุ้มมากๆ บอกเลยว่าถ้าให้มาเองก็คงไม่ได้แวะเที่ยวทุกที่อย่างนี้หรอก
เหลืออีกหนึ่งที่ก็จบทริปของเราแล้วนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวสนุกสนุกทริปแน่นๆแบบนี้นะคะ add ไลน์ไปได้เลยค่ะที่นี่เลย เดี๋ยวจะปักลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ
และนี่คือน้ำตกวชิรธารที่มาของน้ำตกนี้นะก็คือ เกิดจากลำห้วยบนยอดดอยอินทนนท์นะลัดเลาะไปตามต้นไม้นะคะ แล้วก็กลายเป็นน้ำตกนั่นเองสูง 70 เมตร
รู้สึกว่าช่วงที่เราไปจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ แล้วก็วันนั้นนะเป็นวันที่ฝนตกพอดีนะคะ ในเชียงใหม่น้ำก็เลยเป็นน้ำหลากแบบนี้นั่นเอง
ขอบคุณพี่โจและบริษัทยูริกทัวร์ทราเวลนะคะ ที่พาเราไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้ แอบเล็งทริปเวียดนามไปด้วยรอบหน้าได้เจอกันแน่